เอาเลยครับเพื่อนครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอย่างเป็นทางการด้วยนะครับผม ยินดีเราเข้าสู่ช่อง ZAPELLDER หก นะครับวันนี้เราก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราติดไว้ว่า เราจะพาเพื่อนๆมาปลดล็อก ปืนนะครับสำหรับมือใหม่หลายๆคนเนาะที่แบบเออช่วงนี้กำลังมาเล่น Warzone นะครับผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันที่ เพิ่งรู้นะว่ามาแบบนี้ประมาณนี้มามาดูกันว่า เราไป เอ่อเก็บเวลในโหมดไหนนะครับอ่ะเราพูดง่ายๆเลยคือเราเก็บในโหมดที่มันเป็นโหมดเก็บตังค์นะครับ อ่านะครับเป็นรูปตัวสัญลักษณ์รูปตังค์กดเข้ามาปุ๊บ นะฮะก่อนที่เราจะสตาร์ทเนี่ยนะฮะก่อนที่เราจะสตาร์ทเกมนะครับเราไปที่ ชุด เอ่อชุดปืนนะฮะก็คือในส่วนของปืนก่อนนะ แล้วเราก็ไปเลือกนะครับปืนที่เราต้องการจะอัพเวลนะครับหรือปืนที่คุณต้องการที่จะปลด แล้วไป เอ่อเพื่อไปต่ออีกขั้นหนึ่งหรือว่าปลดอัพเวลไปเพื่อที่จะไปปลดปืนที่คุณต้องการนะเพราะว่ากระบวนการของการ ได้ปืนมาเนี่ยคุณจะต้องไปอัพเวลมันอย่างที่เราพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับอ่ะไม่ต้องลีลาลีลีรอไปกันเลยดีกว่าครับกดสตาร์ท อ่ะนะครับ พออ่า mission นั้นจบไปเราก็กดเข้ามาที่แผนที่นะครับ สิ่งที่เราจะไปนะเป็นหลักเลยนะครับคือรูปวอลที่มันเป็น ตู้เซฟนะครับรูปวอลที่มันเป็นตู้เซฟเพราะฉะนั้นไปที่ตู้เซฟนะครับไปที่ตู้เซฟเพื่อ หาอ่าสัญลักษณ์เป็นวอลตู้เซฟนะครับตู้เซฟ ก็คือภารกิจนี้คือเราต้องไปทำลายตู้เซฟ ในแต่ละภารกิจของตู้เซฟนะครับจะต้องทำลายตู้เซฟหรือวางระเบิด เอ็ม โฟร์ ตู้เซฟเนี่ย ทั้งหมดสามตู้นะครับ ทั้งหมดสามตู้เพราะฉะนั้นเราไปเข้าเมืองก่อน นะเราไปเข้าเมืองก่อน อ่าหาตู้เซฟตู้เซฟใกล้เราสุดก็คือ ตู้นี้อ่าไปเราไปที่ตู้เซฟยังไงเราก็ ในหนึ่งเกมนะครับเราต้องทำภารกิจตู้เซฟให้ได้สักหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะไม่ได้อะ ได้เวลน้อยมากแล้วก็มันจะช้านะครับอย่างที่ผมบอกไปปัจจัยเนี่ยมันมีทั้ง การเจอ นะครับการเจอ เอ่อศัตรูใช่ไหมครับแล้วก็ เจอเพื่อนร่วมทีมของเรานั้นมัน ไปทำภารกิจอื่นแทน อยู่ไหนวะโอเคข้างบนข้างบน พยายามเดินหาดีๆนี่ อ่ะนะครับเจอตู้เซฟแล้วเราก็ขึ้นปืนที่เราต้องการเป็นปืนอันดับแรกนะครับ มาถือไว้ถือปืนที่เราต้องการที่จะอัพเวลเนี่ยถือไว้แล้วก็กดวางเราวิ่งหนีนะอย่าไปยืนให้มันระเบิดใส่เสียเกาะนะครับ โบ๊ะหนึ่งครั้งอ่าหนึ่งครั้งคุณมาเก็บด้วยนะถือปืนที่คุณต้องการอัพอะมาเก็บเก็บของด้วยจากนั้นไปต่อนะครับ ถือปืนอ่าไม่ใช่เพียงแค่ถือตอนมาระเบิดวางระเบิดนะวางระเบิดตู้ตู้ ตู้เซฟนะครับ แต่ถือให้จนจบภารกิจนะครับ จนมันขึ้นว่าภารกิจ confirm หรือ complete อ่ะเออเออโอเค complete อ่ะ แล้วค่อยเปลี่ยนไปเล่นปืนอื่นหรือไม่คือ ยังไงดีผมไม่อยากให้คุณเปลี่ยนปืนเลยนะเอางั้นแหละถือปืนนั้นไปตลอด นะครับถือปืนนั้นไปตลอดเลยแล้วก็จนกว่าเพราะว่าภารกิจมันแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะฮะ เนี่ย ส่วนตู้เซฟเนี่ยมันไม่ได้อยู่ไกลกันมากเลย นะครับเนี่ยอะวาง แล้วก็กล่อง กล่องที่มัน วางตามพื้นหรือกระเป๋าเนี่ยก็พยายามเปิดครับเจอก็เปิด นะเจอก็เปิด นะพวกกระเป๋าพวกกล่องเนี่ยถ้าเจอก็เปิดเห็นไหมครับ เวลผมอัพแล้ว นะครับเอาใกล้สุดตรงนี้ อยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวโอเคตรงนี้เลยไปครับ ถ้าเราเกิดมาบางทีถ้าเราโชคดีเนี่ยเราก็จะเจอ เอ่อตัววอลตรงนี้นะครับนี่วอลสัญลักษณ์วอลเห็นไหมครับนี่ตรงนี้นะฮะ เก็บ นะครับพอเก็บแล้วคุณจะมีเวลาเพียงแค่สี่นาทีเท่านั้นสี่นาทีเท่านั้นนะครับ อ่าตอนนี้ผมไม่สนใจอะไรเลยนะผมสนใจเพียงแค่ตู้เซฟอย่างเดียวความจริงแล้วก็ถ้าเพื่อนๆต้องการแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะก็เปิดกล่องเปิดกระเป๋าแต่พยายามเดินไปเปิดไปนะอย่าไปวนอยู่ในบ้านหลังเดียว นะครับ ก็หลายๆอย่างผมก็ยังไม่รู้ความหมายถือปืนหลักของคุณแล้วก็เปิดตู้วางระเบิดตู้ไปเลย นะครับ อ่าโอเคผมเก็บอันนี้หน่อยเผื่อเอาไปใช้ แล้วก็วิ่งมาเก็บด้วยนะครับเก็บของไปต่อครับไม่รู้ว่า ในการที่เราทำภารกิจอยู่เนี่ยนะครับระวังด้วยนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่ไปเจอศัตรูแล้วมันขัดขวางเราได้นะฮะ พอขัดขวางเราเนี่ยนะครับ สิ่งที่มันแย่ที่สุดเลยเนี่ยครับผมโคตรแย่เลยนะหรือ แย่มากๆเลยก็คือเวลาคุณโดนศัตรูฆ่าแล้วตายอ่ะ โอ้ my god นะครับแล้วตายเนี่ยแม้บางทีมันไปเกิดโคตรไกลเลย นะครับอ่าเหลืออีกเหลืออีกแค่กล่องเดียวอ๋อไม่ใช่เห็นไหมสามพันสองเห็นไหมครับ เออเดี๋ยวนะโอเคเอาครบแล้วครบแล้ว เห็นไหมครับในแต่ละหนึ่งเกมเนี่ยคุณ คุณสามารถปลดเวลปืนคุณได้แบบประมาณเจ็ดเวลนะ ถ้าเป็นยังต่ำเนี่ยแม็กซิมัมเลยเจ็ดเวลเจ็ดแปดเวลอะ ตีไปกลมๆตายครับตายนั่นไงกูว่าแล้ว ผมว่าแล้วนะอ่ะไป ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องโหลดเงินขึ้นขึ้นบอลลูนไปด้วยนะ หรือไม่ก็โหลดเงินขึ้นขึ้นเครื่องบินไปด้วยนะครับ มันก็ได้ เอ็ก พี เหมือนกันนะครับ คือปัจจัยเกมนี้นะครับ ก็คือคุณจะต้องเอาเงินโหลดไปด้วยนะครับ โหลดโหลดอ่าโหลดขึ้นบอลลูนโหลดขึ้นฮอไปด้วย ผมไม่ไปแล้ว ตรงนู้นผม ผมแบบว่าผมโมโหแล้ว โมโหก็บ้าแล้ว ไม่โมโหครับ เล่นแบบชิวๆ เห็นไหมครับ โอเค โอเค
Squad mate was marked a most wanted target.
โอเค โอเค
Keep them protected.
โอเค โอเคเลย อ่ะ เก็บตังค์สักหน่อย อ่า เก็บตังค์พวก เอ้ย
Most wanted contract failed.
โอ้ my god เดี๋ยวนะ
Your squad mate was K I A.
เดี๋ยวผมตกใจอะไรก่อน อยู่ข้างบน เดี๋ยวจะขึ้นยังไง โอเค บันไดอยู่นี่ บ้าจริงๆ ไป นี่เห็นไหม ฮอ อ่า ไม่ใช่ครับ วอ เรียกว่าวอนะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกๆภารกิจเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ แต่เพียงแค่สัญลักษณ์ที่มันขึ้นเนี่ย มันคืออะไรเท่านั้นเองเห็นไหมครับกดไปเลย
Hostile U A V in the area.
ปุ๊บ อ่า โอเค ตู้แรก โชคดี
Enemy safes holding high-value equipment have been located.
อยู่ใกล้ เรานะครับถ้าอยู่ใกล้ เปิดเลยนะครับถือปืนหลักไว้นะ
Secure all contents.
ถือปืนหลักไว้กระโดดชนไปดิ อ่า เก็บอันนี้ เก็บตังค์นะครับ ไป เก็บตังค์นะครับ เดี๋ยวเราไปโหลดตังค์กันทีหลัง ปั๊บ วางระเบิดดิครับ รออะไรอ่ะ นี่ก็วิ่งหนี อย่าไปยืนให้มันระเบิดใส่เรานะ นะครับมีโอกาส
Safe open. Two more to go.
ดาว
That's two down.
เพื่อนอยู่ไกลด้วยนะครับ
One safe to go.
บางทีมันทิ้งเราเลยนะ อ่ะ เห็นไหมครับ เพื่อนเราสีฟ้านะครับ มันก็ เอ่อ เขาก็ไปที่ตู้เซฟเหมือนกัน ถ้าเราไปเปิดเงี้ย ถ้าเขาอยู่ไกลเขาก็เปิดให้เรานะครับ เพราะงั้นเราถือปืนหลักไว้นะครับ ผมเน้นว่าพยายามถือปืนหลักไว้นะครับ โอเค มันเปิด เพื่อนเปิดเห็นไหมครับ ได้ครั้งละ สามพันสองร้อย เนาะ
Contract complete.
เราทำอีกตู้หนึ่งนะครับ ในหนึ่งเกมเนี่ย เรา เอ่อ มีโอกาสทำได้ทั้งหมด ห้า ครั้งนะวะ วันนี้ถ้า ถ้าผมจำไม่ ผิด
Intel located enemy containers holding high-value equipment.
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำไม่ผิด
Secure the content.
แต่ แต่ผมทำเยอะสุดเลยก็คือ สามครั้งเนี่ย สามถึงสี่ครั้ง เพราะฉะนั้นตรงนู้น อ่ะ เราเปลี่ยนปืนก่อนนะครับ เพื่อนกำลังจะทำภารกิจ เอ้า เพื่อนแตก โอ้ my god เพื่อนแตก มีตัว โอ้ ไม่เอานะ เวลาก็จะหมดครับ เห็นไหมครับ เนี่ยคือมันเป็นปัจจัยหลายอย่างที่ เอ่อ เราจะได้ตู้ เราจะเปิดตู้ เราจะระเบิดตู้อยู่แล้วเนี่ย แล้วก็เราเจอศัตรูอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ทำให้แบบเวลเราช้าได้ อันนี้คือปัจจัยหลัก อ่าเปิดได้ครับเปิดได้เวลาก็ยังพอที่จะ ทำให้เราได้ครบ
One safe down.
เฮ้ยผมได้ยินเสียงว่ะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะเอาจริงๆแล้วอ่ะนะ <laughs> แล้วก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ มาครับ ว้าวอยู่ใกล้ครับเปิดไป โอเคเบอร์สามไปแล้วเบอร์สามไปแล้ว เบอร์สามเรา โอเค complete เปิดเร็วเร็วเร็วเพื่อนเร็ว เห็นไหมครับส่วนใหญ่แล้วจริงอย่างที่ผมบอกก็เพื่อนอ่ะอ่าโอเค นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนเนี่ยก็จะ มาทำภารกิจเดียวๆอ่าภารกิจเดียวกับเรานะครับสุดท้ายแล้วโหลดของนะครับเราดูว่า เราจะมีโอกาสโหลดของ มากน้อยขนาดไหนนะครับโหลดของขึ้นฮอนะครับ หนึ่งโหลดของขึ้นฮอเรามาจอเอ่อเรามาที่จุด เรียกฮอแบบนี้นะครับแล้วก็กด โอ้ยมีมาแล้ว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 หนึ่งตี้แล้ว
Designated the most wanted target.
หนึ่งตี้แล้ว ไปไปไป โหลดได้โหลดได้โหลดได้ โหลดได้แล้วคุ้มกันให้เพื่อนครับ เฮ้ยโอ้ my god โดนสตัน <laughs> โอเคนะครับเรามาดูกันเราทำไปทั้งหมดเท่าไหร่สามภารกิจใช่ไหม อ่าเปิดทั้งหมดสามภารกิจใช่ไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เวลเราขึ้นมากี่เวล นะครับเวลเราขึ้นมากี่เวล นะครับ อ่านะครับเรามาดูกันว่าเวลเราขึ้นมากี่เวลเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยเราก็ได้เงินได้ภารกิจอะไรต่างๆแล้วก็ได้อะไรครับได้ เอ็กซ์ พี ตัวละครเพิ่มมาด้วยนะครับตรงนี้ก็คือเป็นส่วนที่ค่อนข้างที่จะดีใช้เวลาเวลาในการเล่นเกมเอ่อในการเล่นโหมดเก็บเงินเนี่ยก็คือโดยประมาณยี่สิบนาทีนะครับผมโดยประมาณยี่สิบนาที นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้อ่านี่ Battle Pass นะครับ ได้ปลดล็อกเป็น Battle Pass นี้มันไม่เกี่ยวกับ <laughs> ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาเรานะ โอเคแต่คือมันก็จะได้ของนู่นนี่นั่นมานะครับอ่าโอเคเวลตัวละครนะครับปลดไป นะครับสองเวลป่ะ อ่าสองเวลนะครับตอนนี้เวลผมเก้าสิบแล้ว <laughs> นะ เวลเก้าสิบแล้วอ่าตัวอ่าปืนหนึ่งเวล สองเวล สามเวล สี่เวล นะก็ประมาณนี้นะ สี่ถึงห้าเวลแหละโดยประมาณนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมกับการที่พาเพื่อนๆมือใหม่นะครับไปอัปเกรดปืนกันนะครับหรือไปอัพเวลปืนเนาะ ก็เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าปัจจัยที่มันทำให้ ตัวปืนของเราเนี่ยนะฮะตัวปืนของเราเนี่ยหรือเวลที่เราจะเก็บเนี่ยมันช้าเนี่ยนะครับก็นั่นแหละหนึ่งเลย ปัจจัยเพื่อนเราเพื่อนเรามันมุ่งหน้าที่จะไปทำภารกิจอะไร สองนะครับ เราจะไปเจอศัตรูหรือไม่นะครับในระยะทาง นะครับสองอย่างนี้แหละสองสิ่งนี้แหละที่ทำให้เวลเราช้าหรือเร็วนะครับ ส่วนการเข้าไปทำภารกิจเนี่ยก็ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะไปทำภารกิจไหนแต่ภารกิจที่ผมคิดว่ามันง่ายที่สุดเลยเนี่ย วางระเบิดระเบิดตู้ ระเบิดตู้เซฟ ทั้งหมดสามจุด ขั้นตอนในการระเบิดตู้เซฟก็แค่ไปวาง เอ็ม โฟร์ แต่ขั้นตอนเงื่อนไขในการวาง เอ็ม โฟร์ เนี่ยนะครับ ก่อนก่อนวาง เอ็ม โฟร์ ผมแนะนำว่าถือปืนที่คุณต้องอัพเวลก่อน นะถือปืนที่คุณจะอัพเวลเนี่ยไว้ที่มือใน ammunition ของตัวละครก่อน แล้วก็วางแล้วก็ให้มันระเบิด ตอนที่วางเรามันระเบิดเนี่ยก่อนที่มันจะระเบิดก็เดินออกมาก่อนออกมาไกลๆหน่อยนะให้พ้นระยะแล้วก็ให้มันระเบิดนะครับเดี๋ยวไปยืนดูนะ แล้วก็ไปเก็บของด้วยพอระเบิดเสร็จปุ๊บก็ไปเดินเหยียบของให้มันเก็บของขึ้นมาแล้วก็ไปอีกตู้หนึ่ง ไปให้ครบสามตู้ในในหนึ่งครั้งเนี่ยอาจจะทำได้มากกว่าสามหรือสี่ครั้งก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ผมบอกไปเบื้องต้นเนาะใช่ไหมครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ สำหรับการที่เนื้อหาในวันนี้นะครับก็คือพาเพื่อนๆไปปลดล็อกปืนเก็บเวลปืนแบบง่ายๆฉบับ คนชิวๆนะครับแต่พอเข้าไปในเกมแล้วชิวหรือไม่ชิวไม่รู้นะครับอ่ะผมขอสรุปหน่อยแล้วกันนะก็คือก่อนที่คุณจะไป เอ่อเก็บภารกิจตู้เซฟเนี่ยนะครับก่อนลงเครื่องบินนะครับผมพยายาม mark หรือหาจุดก่อนว่า ในเส้นในรัศมีที่เราในเครื่องในรัศมีหรือเส้นทางที่เครื่องบินมันวิ่งไปนะครับใช่ไหมครับ มันมีภารกิจตู้เซฟจุดไหนที่มันอยู่ใกล้ที่สุดก็พยายามเลือกจุดที่มันใกล้ไม่ต้องใกล้มากก็ได้นะครับประมาณกลางๆก็ได้ นะครับพยายามที่เราโดดไปแล้วมันมันเอ่อมันถึงไวหน่อยก็โอเคนะครับแต่อย่าลืมนะครับคนที่มาเก็บตู้แบบเราเนี่ยก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับก็อยากให้ทุกคนสนุกกับเกมครับผม มีอะไรก็สามารถ พูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะผมก็บอกเลยว่าผมยังใหม่อยู่แต่ก็สนุกดีนะครับเก็บปืนเนี่ยเก็บเวลปืนผมวนเล่นไอ้โหมดเนี้ยมา หลายๆรอบหลายรอบมากนะครับแล้วมันก็สนุกนะเห็นไหมมันไม่ใช่เพียงแค่เข้าไปเก็บตู้เดียวคุณจะต้องไปแย่งคนอื่นด้วยว่าไอ้ภารกิจที่คุณจะใช้อยู่เนี่ยเป็นคนจะไปเอาเนี่ยคนอื่นก็ต้องการที่จะมาเล่นกับคุณเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าบางทีคุณไปเดียวๆเลยเนี่ยนะโดนยำ นะครับปัจจัยต่อมาเนี่ยผมลืมไปก็คือถ้าคุณทำภารกิจอยู่แล้วคุณตาย ปัจจัยเนี้ยมันทำให้คุณทำเวลช้าเช่นเดียวกันก็คือถ้าคุณโดนสกูศัตรูคิว ถ้าคุณไปเกิดไกลจากจุดที่คุณจะทำเนี่ย ทำภารกิจตู้เซฟเนี่ยระเบิดตู้เซฟเนี่ยมันก็จะทำให้เวลาที่มันรอคุณอยู่สี่นาทีในภารกิจเนี่ย ที่ต้องไปวางตู้แต่ละตู้ในเวลาห่างกันแค่สี่นาทีเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ภารกิจคุณ fail ได้เพราะฉะนั้น คุณก็อาจจะทำภารกิจได้เพียงแค่หนึ่งครั้งสองครั้งในแต่ละเกมนั่นเองนะ โอเคครับวันนี้ก็ ต้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง ZAPELLDER หก ให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราจะไปสู่ ห้าร้อย Subscriber แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe ของคุณนะครับมีคุณค่ายิ่งใหญ่แล้วก็มีคุณค่าใหญ่ยิ่งกับเรามากๆนะครับขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe กันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับมีคลิปอะไรแล้วก็มีข้อมูลอะไรที่มันน่าสนใจเดี๋ยวเรามาเจอกันครับผมขอให้สนุกกับเกมครับบ๊ายบาย